วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่อง การยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากคำถามที่ว่า ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้งได้เมื่อใด ในเรื่องนี้ขอตอบว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรา หกสิบเจ็ด กำหนดให้ผู้สมัครแต่ละคนและหัวหน้าพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ ต้องยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันเลือกตั้ง ทั้งนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เนื่องจากวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันหยุดราชการ จึงสามารถยื่นได้ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสุดท้าย โดยผู้สมัครรับเลือกตั้งจะต้องยื่นค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จ่ายไปแล้วและที่ยังค้างชำระ รวมทั้งเอกสารหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วนตามความเป็นจริง ส่วนจะยื่นผ่านช่องทางใดและมีรายการใดที่ต้องยื่นนั้น ไว้พบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปครับ